สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย ในเดือนสิงหาคมนี้บอกได้เลยว่าพลังงานจักรวาลกำลังโอบล้อมท่านด้วยคลื่นแห่งบุญอย่างอุ่นหนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพบูชากำลังส่งสัญญาณพิเศษให้ท่านเตรียมรับข่าวดีทางการเงินและโชคลาภครั้งสำคัญ ช่วงเวลานี้ถือเป็นจังหวะทองที่ฟ้ากำลังเปิดเส้นทางให้เงินทองไหลมาหาไม่ขาดสาย จากสิ่งที่ท่านเคยลงแรงเคยทำบุญ เคยให้ทานไว้ในอดีตทุกหยดแห่งความดีเหล่านั้นกำลังเบ่งบานออกดอกออกผล ให้ท่านได้เก็บเกี่ยวอย่างชื่นใจ ก่อนไปรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับพลังบุญ เปิดโชค เปิดชับ และจงพิมพ์น้อมรับคำทำนายข้าพระเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญเดือนนี้ โชคลาภมาได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือแม้แต่การได้โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ แต่กลับมาถึงมืออย่างง่ายดาย ราวกับปาฏิหาริย์คนปีมะเมีย บางท่านอาจได้รับเงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สิน การลงทุนหรือแม้แต่โชคที่ได้จากบุคคลใกล้ชิดที่หยิบยื่นโอกาสให้ ดวงท่านในช่วงนี้เหมือนมีแสงสว่างส่องนำทาง ทุกปัญหาที่เคยค้างคามีเกณฑ์คลี่คลาย และยังมีโอกาสให้ได้ชื่นใจกับสิ่งที่รอคอยมานาน บุญวาสนาของท่านในเดือนนี้เรียกได้ว่า แรงไม่หยุด เพราะเทวดาประจำตัวกำลังส่งสัญญาณซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ทั้งผ่านความฝันผ่านการพบเจอสิ่งบังเอิญที่ไม่ธรรมดา หรือแม้แต่การได้ยินคำพูดบางอย่างที่เหมือนเป็นรหัสลับจากฟ้า หากท่านรู้สึกว่ามีความบังเอิญเกิดขึ้นติดกันหลายครั้ง อย่าได้มองข้าม เพราะนั่นอาจเป็นประตูเปิดรับโชคลาภก้อนโตที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดกาล ในแง่จิตใจเดือนนี้จะรู้สึกว่ามีพลังบวกมากขึ้น คลื่นแห่งบุญทำให้ใจท่านสงบและมั่นคงกว่าเดิม การตัดสินใจจะเฉียบขาดและแม่นยำมากขึ้น จังหวะนี้เหมาะแก่การทำบุญต่อยอด เช่น การถวายสังฆทานทำทานแก่ผู้ยากไร้ หรือการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้กระแสบุญหนุนเสริมต่อเนื่องไม่สะดุด ดังนั้นเดือนสิงหาคมนี้ คนเกิดปีมะเมีย จงเตรียมใจไว้ให้พร้อม เพราะความโชคดีที่กำลังวิ่งเข้ามา อาจมาแบบไม่ให้ตั้งตัว บางท่านอาจตื่นขึ้นมาพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีเงินมีทอง มีความสุขเต็มเปี่ยมสิ่งสำคัญคือ อย่าลืมใช้บุญและโชคลาภนี้ไปในทางที่ก่อให้เกิดกุศลต่อ เพราะจักรวาลจะยิ่งส่งคลื่นบุญกลับมาหาท่านไม่รู้จบค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนกำลังเปิดเส้นทางแห่งบุญให้กับชาวปีมะเมียอย่างงดงาม ราวกับภาพฝันที่กลายเป็นจริง ในเดือนสิงหาคมนี้ พลังแห่งฟ้าและแผ่นดินกำลังประสานกัน ส่งคลื่นพลังมหามงคลมาถึงตัวท่าน เหมือนมีแสงทองส่องลงมาจากเบื้องบนโอบล้อมรอบกาย ทำให้ทุกก้าวที่เดินเต็มไปด้วยความมั่นใจ และพลังบวก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว และครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ ต่างพร้อมใจกันอวยพรให้ชีวิตท่านพบกับความสมบูรณ์พูนสุข เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบฟ้า เปิดหรือโอกาสทางธุรกิจที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว หลายท่านอาจได้พบกับข่าวดี เรื่องการงาน การลงทุน หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคที่ผลลัพธ์ทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยความสุข บุญเก่าที่ท่านสั่งสมมาตลอดหลายปี กำลังทำงานอย่างเต็มกำลัง เสมือนเป็นสะพานทองเชื่อมท่านไปสู่ความสำเร็จที่ปรารถนา คลื่นแห่งบุญนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้การเงินมั่นคงขึ้น แต่ยังนำความอบอุ่นมาสู่ครอบครัว ความรักราบรื่นและสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น เดือนนี้หากท่านมีโอกาสทำบุญ อย่าลังเลไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานปล่อยสัตว์ หรือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพราะทุกการให้ในช่วงเวลานี้จะยิ่งขยายบุญบารมีให้สูงขึ้น และเป็นแรงดึงดูดให้โชคลาภครั้งใหญ่เข้ามาหาเร็วยิ่งขึ้น พูดได้เต็มปากเลยว่าชาวปีมะเมียกำลังอยู่ในช่วง พรสวรรค์และพรฟ้าทำงานพร้อมกันฟ้าประทานพรลงดินดวงชะตากำลัง เปิดกว้าง เตรียมตัวต้อนรับความร่ำรวย ความสุข และความสมหวังอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ดวงโชคลาภเดือนนี้ ถือว่าพลังโชคลาภของชาวปีมะเมียแรงมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด บุญเก่าที่เคยทำกำลังเบ่งบานออกดอกเป็นผล และพลังของเทวดาประจำตัวกำลังส่งสัญญาณให้ท่านพบเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า ฟ้าเปิดรับโชค ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเลขจากฝัน หรือการเจอสัญลักษณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบบังเอิญ ล้วนมีพลังดึงดูดโชคลาภเข้ามาบางท่านอาจได้รับเงินก้อนแบบไม่คาดคิด เช่นจากการขายทรัพย์สินการได้คืนหนี้ หรือแม้แต่การได้รับของมีค่าจากผู้อื่น ดวงการเงินในเดือนนี้เรียกว่าไหลเข้ามาแบบต่อเนื่อง มีโอกาสได้รายได้พิเศษจากงานนอกเหนือจากงานประจำ หรือจากการลงทุนที่เคยทำไว้ แล้วเริ่มออกดอกผล การหมุนเงินคล่องตัวมากขึ้น มีโอกาสปิดหนี้เก่า หรือลงทุนในสิ่งใหม่ๆที่ต่อยอดได้ในอนาคต ที่สำคัญคือ หากท่านรู้จักแบ่งปันและทำบุญต่อเนื่อง เงินทองจะยิ่งไหลมาไม่ขาดสายดวงการงานด้านการงาน จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด งานที่เคยติดขัดจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายสนับสนุน เพื่อนร่วมงานพร้อมผลักดันให้สำเร็จ มีเกณฑ์ได้งานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้น สำหรับคนที่ทำธุรกิจเดือนนี้ เหมาะมากในการเปิดตัวสินค้า บริการหรือขยายตลาด เพราะพลังบุญและดวงดาวส่งเสริมอย่างชัดเจน ดวงสุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงขึ้นจากช่วงที่ผ่านมา แต่ควรใส่ใจเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลเรื่องระบบย่อยอาหารเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เกิดอาการสะสม การทำบุญปล่อยสัตว์ หรือทำบุญด้านสุขภาพ เช่น บริจาคเลือดจะช่วยเสริมดวง และทำให้ร่างกายสดใสขึ้น ดวงความรักคนโสด มีเกณฑ์พบคนถูกใจจากการเดินทาง หรือการเข้าร่วมงานบุญงานมงคล คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และมีโอกาสได้รับข่าวดีในครอบครัว สำหรับคู่ที่รอคอยบุตรเดือนนี้ มีเกณฑ์สมหวัง เพราะพลังบุญเก่ากำลังส่งผล เดือนสิงหาคมนี้ของชาวปีมะเมีย จึงเป็นเดือนแห่งความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และโอกาสทองที่ควรคว้าไว้ให้เต็มมือ ยิ่งทำบุญมากเท่าไรคลื่นแห่งบุญ จะยิ่งหนุนเสริมให้โชคลาภและความสำเร็จไหลมาไม่หยุดค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ ชาวปีมะเมียที่อยากให้พลังบุญและโชคลาภทำงานอย่างต่อเนื่อง ควรหมั่นทำบุญด้วยการถวายสังฆทาน ปล่อยปลาไหลปล่อยเต่า หรือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของ หรือการสนับสนุนการศึกษาของเด็กที่ขาดโอกาส อีกทั้งการสวดมนต์บท มหาเมตตาใหญ่ หรือบท ชินบัญชร ทุกวันก่อนนอนจะช่วยเปิดทางบุญ และดึงดูดโชคลาภให้เข้ามามากขึ้น สีเสริมดวงในเดือนนี้คือ สีทอง สีเหลืองอ่อน และสีขาว มุกจะช่วยเสริมเรื่องเมตตามหานิยม และความมั่งคั่ง ส่วนเลขมงคลที่โดดเด่นคือ 5 8 9 ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการเสี่ยงโชคได้ คำอวยพรท้ายคลิปขอให้พลังแห่งบุญกุศลที่ชาวปีมะเมียได้ทำมา ทั้งในชาตินี้และชาติปางก่อนส่งผลให้เดือนสิงหาคมนี้เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ เงินทองไหลมาไม่ขาดสายสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่น และพบเจอแต่คนดีที่จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคลาภก้อนใหญ่เดินทางมาถึงอย่างรวดเร็ว และขอให้ทุกความฝันของท่านกลายเป็นความจริงในเร็ววันนี้ค่ะ ถ้าท่านชอบคำทำนายนี้ หรือรู้สึกว่าตรงกับชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำคำพยากรณ์ดีๆมาฝากทุกท่านในทุกเดือนนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดวงดีที่พร้อมจะหนุนเสริมชีวิตของท่านให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงปังปังตลอดเดือนและตลอดไปค่ะ